สวัสดีตอนเช้าค่ะ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ออกไปเฮ็ดงานค่ะ บ่มีอะไรมากมาย แค่สิมาโซ่ค่ะ ขึ้นเขามา อันข้างทางเขาก็เอาดินมาถมเบิ่งค่ะ ดินใหม่ๆเนาะ เบิ่งข้างหลังเพชรค่ะ นั่นคือดินใหม่ๆ นี่คือดินใหม่ๆ รสชาติบ่ต้องเว้าถึงเด้อค่ะ จะมีขี้หมู ขี้หมู ขี้ไก่ อิหยังก็ว่าไปค่ะ และเวลาเพชรปั่นขึ้นมาเพชรก็จะหายใจทางปากเพราะว่าหอบค่ะหอบ มันปั่นเนินสูงแฮงแม่นบ่ล่ะค่ะ ก็สิได้ อ้าปากสูดอ่าขี้ไก่ ขี้ไก่ขี้หมูเต็มปากเบิ่งเบิ่งค่ะ นี่คือถนนใหม่ และก็เวลาฝนตกมาจักหน่อยอาหารเพชรก็สิอยู่นี่แล้วค่ะ จะเป็นผักโขมค่ะผักขมผักขมนอร์เวย์สิขึ้นเต็มเวลาถมที่ใหม่จั่งซี้นะคะ แล้วก็มื้อนี้อากาศแจ่มใสแดดดี แต่คุณรู้ไหมว่าหนึ่งองศาหนาวตับแตกค่ะ เว้าออกมีแต่ควันออกปากค่ะ สูบยาอยู่ตลอดอะไรประมาณนี้ ไปต่อค่ะ ไปต่อ เดี๋ยวสิไปงานสายค่ะ ตอนนี้เพชรก็พาเด็กน้อยมาเล่นอยู่ตรงอ่าเขาเอิ้นอิหยังก่อค่ะ Skateparken ก็คือหม้องลานสเก็ตค่ะบ่ไกลจากที่ทำงานดอกค่ะ มื้อเช้านี้หนาวหนาวตอนนี้ก็แดดร้อนนะคะแปดองศาหน้าดำคล้ำเครียดค่ะมื้อนี้ก็คือเก่าล่ะค่ะพาเด็กน้อยอยู่ข้างนอกตลอดค่ะ เพราะว่าอ่าในช่วงโควิดนี่เหมาะในการที่คันอากาศดีนี่บ่อยากอยู่ข้างในมันแออัดค่ะ พาเด็กน้อยอยู่ข้างนอก มื้อนี้เด็กเพชรก็มีเด็กน้อยแค่สี่คนค่ะสี่คนสี่คนในการทำงาน การอยู่แต่ที่ทำงานอยู่บ้านน่ะหากินจั่งซี้นะ มันก็เบื่อแม่นบ่ล่ะค่ะ เลยพาเขามาออกมาข้างนอกมาเล่นอยู่ข้างนอกเพื่อที่จะได้เปิดหูเปิดตาค่ะ แล้วก็จะพากันกินข้าวเที่ยงอยู่นี่ค่ะ กระเป๋าอิหยังก็เตรียมมาพร้อมแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศค่ะ รถไฟมาแล้ว
Der
อืม ค่ะหลังจากที่เพชรทำงานแล้วเพชรก็มาปั่นจักรยานมาเอาของนะคะตอนนี้ห้างยังปิดอยู่ค่ะ เพราะว่าโควิดค่ะ เวลาสิซื้อของก็คือซื้อในเน็ตแล้วก็ไปเอาไอ้ที่ร้านค่ะ เพชรก็ใช้เวลาโดนเติบเนาะค่ะ ปั่นจักรยานวนว่าไปเอาบ่องใดหูอยู่ร้าน
มาเอาของค่ะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ สรุปแล้วก็คือห้างยังปิดอยู่นะคะเด้อปิดมาโดนเลยค่ะ จะเป็น น่าจะเดือนกว่าแล้วค่ะ เวลาซื้อของค่ะ ก็คือซื้อทางอินเทอร์เน็ตแล้วมาหับค่ะ เพชรก็เลิกงานแล้วค่ะปั่นจักรยานมาเกือบแม่นดาสิบกิโลเนาะค่ะ เพื่อที่มาเอาสิ่งนี้ ภาวนาอย่าให้ฝนตกค่ำเด้อค่ะเด้อ
หลังจากที่เพชรรับของแล้วเพชรก็มาเอาปาท่องโก๋บ้านหมู่ค่ะ เป็นทางผ่านแซ่บตาสวดคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ละค่ะ เจอกันคลิปหน้าได้อค่ะเด้อนี่สตรอเบอรี่แวะจอดซื้อก่อนเข้าบ้านค่ะ